สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับผมอีกแล้วกับหนุ่มนคนบ้านนาวันนี้พาเพื่อนๆมาชมอีก 2 คันรถเพิ่งเข้ามาวันนี้วันที่ 22 กันยายนปี 68นะเพื่อนนะเป็นเจ้าตัว 4 ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้และที่สำคัญเป็นปี 17 กับ 18 เรามาดูกันว่าคันไหนเป็น 17 18 และคันไหนเป็นเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดา และที่สำคัญผมบอกเลยว่ากลุ่มนี้นะครับราคาดีๆแน่นอนราคาดีแน่นอนอ่ะ เพื่อนๆมาดูคันแรกครับสีดำนะ 7719 รถเพิ่งเข้ามาเมื่อคืนนะครับเพิ่งเข้ามาเมื่อคืนเพื่อนๆสังเกตง่ายๆนะคันนี้ ถึงมันจะแบบดูเลอะนะแต่ว่าเพื่อนๆดูนะ รถไม่มีแกะเลยนะครับ รถเดิมมาก สีดำเมทัลลิก เนี่ยคานสวยๆเลยเพื่อน เนี่ย น็อตเดิมนะครับไม่มีแกะนะ ดู รอย รีมาร์กยังอยู่นะครับเนี่ย รถเดิมมากครับ รถเข้ามาเมื่อคืนนะครับพอดีพรุ่งเช้าผมมาเจอปุ๊บก็ นะครับนำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมก่อนเผื่อเป็นตัวเลือกนะเผื่อใครหาอยู่ยางเป็น 265 65 R17 ล้อเป็นล้อแม็กนะเพื่อนนะยางเป็นยางไทยนะ ยางไทย เนี่ยโอ้ใช้ได้อีกยาวๆเพื่อน แห้งๆอย่างที่เห็นเลยนะครับเนี่ย รถเนี่ยเขาเขียนว่ารอปลดนะครับรอปลดก็คือรอราคาเพื่อนๆรอราคา 2-3 วันนี้ได้เห็นแน่นะครับภายในอาทิตย์นี้แหละมาดูภายใน จะเป็นนะครับเนี่ย ใยสังเคราะห์เป็นสีเขียวขี้ม้าแสดงว่าคันนี้น่าจะเป็นปี 17 นะครับนี่เพื่อนๆดูกระจก นะครับเป็นออโต้ทั้ง4เป็นไฟฟ้าทั้ง4บานออโต้บานก็คือตัว คนขับนะครับ ส่วนเซ็นเซอร์ล็อกมีนะครับตัวล็อกกระจกมี แล้วก็ตัว นะครับ พับปรับกระจกมองข้างทั้งไฟฟ้าทั้งมือทั้งเป็นทั้งเนื้อกระจกแล้วก็ตัวกระจกเป็นไฟฟ้าทั้งหมด กุญแจได้มา1ดอกครับเพื่อนคันนี้นี่เบาะจะเป็นแบบนี้ไม่ขาดนะ สวยๆเลย สวยๆเลยเพื่อน พวงมาลัย3พวง3ก้านนะครับก็เป็นทรงที่นะครับโตโยต้าชอบใช้กันอ่ะไปดูเลขไมล์คันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ครับ 167,000 กับ 29 กิโลเมตรผมบอกแล้วว่าเลขไมล์ดีมาก เกียร์เดินหน้า เพื่อนๆดูเป็นเกียร์ออโต้นะครับคันแรกเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะครับ นี่ภายในแบบนี้ นะครับ มาดูห้องโดยสารด้านหลัง โครงสร้าง A หมดเลยเพื่อนๆก็คือรถ เดิมมากนะครับ นี่สีเขียวขี้ม้า นะครับคันนี้ไม่มีแอร์หลังนะเพื่อนคันนี้ไม่มีแอร์หลังเป็นรุ่น E นะครับ แต่ดูรถนะสะอาดสะอ้านมากนะครับ นี่ดูเอา และที่สำคัญเพื่อนๆได้ตัวในส่วนของ Carry Boy มาด้วยนะครับ Carry Boy มาพร้อมเลย เนี่ยแชสซีแห้งๆเลยนะครับ นี่สวยงามนะครับ เป็นรุ่น E นะเพื่อนนะเป็นรุ่น E นะครับ อ่ะมาดู ภายใน Carryboy นะครับ มี liner เรียบร้อยนะครับเป็นของ Toyota แท้ด้วยนะครับ นี่เลยเพื่อนสวยงามสวยงามสวยงามนะครับ รอราคาออกนะผมว่าราคาดีแน่นอน กะไว้เลยไม่400,000ต้นนะครับก็300,000ปลายเพื่อน เนี่ยใครหาอยู่สีดำนะมาแล้วหนึ่งคันนะครับมาดูเอกสาร นี่ มาอ่ะ ปี 2017 ครับนั่ง2ตอนท้ายบรรทุกมีหลังคาก็คือแคลรี่บอยลงเล่มให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องยนต์ 2.4 ดีเซล 150 ม้าลำดับที่ 1 ครับเพื่อน เกียร์ออโต้ครับคันนี้ ปี 17 เอาละครับสีดำด้วยนะครับใครหาอยู่รีบเลยเด้อ ทักเข้ามาก่อนเลยเดี๋ยวผมส่งรูปเพิ่มเติมให้ก่อนนะ มาคันที่ 2 ครับเพื่อนๆอย่างหล่อคันนี้ 8674 จะบอกว่าเป็นคันนี้เป็น ตัวท็อปของเครื่องยนต์ 2.4 นะเนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างเช่นไฟหน้า projector lens นะครับ มี daytime running light เนี่ยไฟส่องสว่างตอนกลางวันเนี่ย เป็นลายเส้นแบบนี้สวยงาม แล้วก็มีไฟตัดหมอกเป็น LED นะครับ หน้ากระจังจะเป็นขอบโครเมียมนะครับในส่วนตรงกลางจะเป็นสีดำเงา สวยมากนะครับคันนี้ ดูโครงสร้างครับ เดี๋ยวพาดูก่อนคาน รถเพิ่งเข้านะเพื่อนๆก็ดูพร้อมผมเลยนี่คือรถเดิมเลย ที่ไม่เดิมก็คือดูฝาหน้าครับมีแกะหนึ่งครั้งครับ น่าจะนะครับก่อนส่งมอบเนี่ยก็คือเขามีการเคลมสีให้มาแล้วครับเนี่ยนิ่งๆเลย เครื่องยนต์ดูดีสะอาดมาก แสดงว่า ผู้เช่ารายนี้เป็นคนที่รักรถนะผมบอกเลยเนี่ยดูแลดีนะครับ โอ้ปั๊ม ABS ใสๆเลยเพื่อนเพื่อนดู หม้อลมพักเบรก สวยงามอยู่เลย หัวน็อตเดิมๆนะครับเผื่อใครหาอยู่ เป็นข้อมูลนะครับคันนี้ก็รอนะครับรอปลดเหมือนกันนะครับ น่าจะภายในอาทิตย์นี้ราคาออกแน่นอนอ่ะเพื่อนๆมาดูยาง คันนี้ยางเป็นของ กู๊ดเยียนะ กู๊ดเยียนะครับก็เป็นสเปคนะครับ265นะครับ65 R17 ขนาดเดียวกันเลย ใช้ดีตัวยาวเพื่อนเนี่ย นะครับ ปี2ปีค่อยเปลี่ยนก็ได้ยางนะครับเนี่ยสีเทาหรือสีบอลเงิน มาดูภายใน อ่ะคันนี้ เนื่องด้วยเป็นตัว G หรือตัวท็อปจะเป็นเบาะหนังนะเพื่อนนะตัวพนักพิงด้านข้างตัวแผงประตูก็เป็นหนัง นะครับแล้วก็เก็บสีขาวนะครับ กระจกเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับเนี่ยไฟฟ้าทั้งหมด อ่ะกุญแจได้มา1ดอกเหมือนกันคันนี้ ดูเลขไมล์เลย อยู่ที่ 199,000 กับ 297 กิโลเมตรครับ นะครับคันนี้เป็นตัวท็อปนะ เนี่ยตัวพวงมาลัย multifunction นะครับก็ควบคุมทั้งสองฝั่งเลยนะครับ อ่ะดู จอทัชสกรีนที่สำคัญเพื่อนๆดูใครหาเกียร์ธรรมดาอยู่นะครับ ใครหาเกียร์ธรรมดาอยู่นะครับคันนี้เลยนะครับมีคันเดียวด้วยเกียร์เดินหน้า6 speed นะครับ สวยงามเบาะเป็นเบาะหนังนะครับแต่ตำหนิก็คือเบาะ ตำแหน่งคนขับคือขาดนะครับเพื่อน ขาดตามรอยนั่งนะครับนี่นิดหน่อย นะครับขับไฟฟ้านะครับ น็อตเดิมๆไม่มีแกะนะครับเพื่อน เอาละครับใครหาอยู่นะในส่วนของเกียร์ธรรมดา เนี่ยดูเลยมาแล้ว ภายในเป็นเบาะหนังสีดำมีแอร์หลังพร้อมนะเพื่อนนะแอร์หลังพร้อมเย็นฉ่ำนี่เย็นมากๆนะครับนี่ คอนโซลสวยๆผ้าหลังคาสวยๆตามนี้เห็นเลย มาพร้อมกับแครี่บอยทรงเสมอเก๋งเพื่อนๆ แท็กซี่สวยๆตามที่เห็น นี่เลย สีเทาหรือสีบรอนซ์เงินครับเพื่อนๆกันชนท้ายพร้อมนะครับ มาดูภายในของ นะครับแครี่บอยนะครับ ก็ liner นะเพื่อนโตโยต้าแท้ด้วยนะครับ โอ้สวยงามเพื่อนๆบอกเลย สวยงามแน่นอน นี่ เป็นรุ่น G นะเพื่อนนะนี่ รุ่น G นะครับก็คือเป็นตัวท็อปเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งคันนะเพื่อนนะมาดูว่าคันนี้ปีอะไรเพื่อน ดูซิว่าปีอะไร นะครับภายในสวยงามใครหาเกียร์ธรรมดาครับรีบเลย อ่ะ2018ครับนั่ง2ตอนท้ายบรรทุกมีหลังคา เครื่องยนต์ 2.4 ดีเซล 150 ม้าลำดับที่ 1 ครับเพื่อนๆครับ อย่าลืมนะครับในส่วนของ2คันนี้เป็นรถที่รอปลดระวางอยู่น่าจะ 2-3 วันนี้ราคาออกสามารถซื้อได้ ผมว่าราคาดีแน่นอนครับปี 17 กับ 18 นะสีดำปี 17 นะครับเป็นรุ่น E นะครับสีบรอนซ์เงิน นะครับเป็นตัว G ตัวท็อปนะครับมีอยู่ 2 คันเข้ามาวันนี้ 22 กันยาปี 68 นะครับใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมทักมาเดี๋ยวผมส่งรูปให้พอราคาออกแล้วซื้อขายกันได้โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเพื่อนสวัสดีครับ
หากเพื่อนๆกำลังหารถมือสองสภาพดีพร้อมใช้งาน สักคัน แต่ไม่รู้จะปรึกษาใคร ทักมาที่นี่หนุ่มหน้ามนคนบ้านนาทางช่องทาง YouTube นะครับ